เล่าได้ทั้งวันจะมาเล่าต่อกับเรื่องตำนานขนมปังปิ้งแม่มด EP 2 หลังจากที่แมวแปลงกายปิ้งขนมปังปิ้งได้อร่อยมาก ต้อมเลยขอให้แมวช่วยสอนวิธีทำ แมวก็ยินดีสอน แต่มีเงื่อนไขว่าเขาต้องไม่พูดเรื่องนี้กับใคร ต้อมตกลง แต่พอเขาลองทำตามทุกขั้นตอนกลับไม่สำเร็จ เพราะเขาไม่มีหางไฟเหมือนแมว ต้อมเลยคิดแผนหลอกแมว ด้วยการนำขนมปังปิ้งธรรมดาไปแอบใส่ผงชูรสแล้วบอกแมวว่าเขาทำได้แล้ว แมวจึงลองชิมแล้วก็ตกใจเพราะอร่อยมาก แต่พอรู้ความจริงว่าเป็นผงชูรส แมวโกรธมากและแปลงร่างเป็นแมวยักษ์ ต้อมต้องวิ่งหนีไปทั่วตลาดนัด ท้ายที่สุดแมวจับต้อมได้และบังคับให้เขาสัญญาว่าจะไม่โกหกอีก ต้อมยอมแพ้และสัญญา แมวจึงหายโกรธและสอนเขาวิธีทำขนมปังปิ้งอร่อยๆ โดยไม่ต้องใช้หางไฟ แต่ใช้หัวใจแทน ต้อมเรียนรู้และร้านขนมปังปิ้งของเขาก็กลายเป็นร้านดังในที่สุด และเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ กดติดตามช่องเล่าได้ทั้งวัน เพื่อรับชมเรื่องราวใหม่ของเราได้ทุกวัน